วิธีการคือยังไงที่การคืออย่าไปบีบเขาอย่าอย่าไปบีบเวลาเอ็ลงยังกันเนี่ยอย่าไปบีบเขาทำแขนเลยวางเลยวางแขนแต่ยายกระถูกเทือดลากจะหามหามบีบกดแน่นๆอย่างนี้ไม่งั้นก็เป็นเชื้อราก็หลากเน่าสองอย่าง้าบีบแน่นๆก็แค่นี้เองคุณง่ายคือต้องเพาะใส่ถาดมาก่อนเพาะนี่ใส่ถาดมาก่อน ใส่ถาดที่ผ่าวันที่ผ่าถึง20วันก็เอามาลงเตงแล้วอันนี้แปงนี่เตรียมยังไงไไแปลงแปลงน,นี่ก็คือตากดินในแหงหรือพัดติ๊กขึ้นตอนที่ไหวเองตัดออก่มือเองก็เลือกพัดติ๊กขึ้นแล้วก็ตีดินตากดินในแหงประมาณอาทิตย์หนึง่งตากนาดินให้แหงไม่ให้ดินเปียกเลยอพอหลังจากนั้นเองก็ขึ้นแปง ขึ้นแป้งแล้วก็หวานหวานปุ๋ยขอกปุ๋ยมักหรือหนามยูรินีสีหลาดในแป้งนี่หลังจากนั้นก็ปุ๋ยขอกก็คือคุณพี่มูเองนี่แหละจ้ะแล้วก็ยูรินีสีจ้ะหนามยูรินีสีมักไว้กี่วันก็หลาดแล้วก็แต้มเลยนะจ้ะขึ้นแป้งแล้วก็ยางน้อยก็แค่ตากดินไว้อาทิตย์เดียวพอดินแห้งเองก็ขึ้นแป้งเลยขึ้นแป้งแล้วก็ลงลงกาได้เลยแฉะ ปขังต้อนเนี่ยเพี่ต้องเพาะต้นกาเนี่ยไปก่อนจ้ะชิพหาวันชิพหาดึงดี่สุดวันเขาต้องคำนวณได้ว่ามันมันไข่ไข่ก็ว่าเองเวลาเองเพาะไก่เองต้องรัวจำนวนจำนวนอันหนึ่งโรงเรียนหนึ่งเองที่ไฉจะกี่เท่าไรยไฉจะกี่ต้นจ้ะอันนี้มันมันอยู่ประมาณสิบถาดถาดละถาดหนึ่งกับสองร้อยตุนจ้ะเป๊ก แปงหนึ่งนี่ได้สองถาดครึ่งประมาณห้าร้อยกัต้นธรรมาชาติขอให้ดินแห่งขออย่าให้ขออย่าให้ดินมันเปียกถ้าเปียกเป็นคือนาเรามันไม่ได้มันเป็นเช้อราหมดเ,<อ>เชียรากินหลากแดงที่นี่มันก็ไม่ใหญ่ดินนี่มันไถอะไรสวนสวนสวนนี่นะเก็บดำก็ปุ๋ยหอกผสมกันเก็บดำเก็บดำกับปุ๋ยครีมว่าไวเลยจ้ะปุ๋ยที่ว่าผ่านมักวิบใบโอบเกีบดูแว อัตราส่วนก็คือแกบดับกระสอบหนึ่งขีมูขึงกระสอบสองตัวหนึ่งสองตัวหนึ่งแต่ละอันอ่กี่เม็ดเม็ดเดียวแต่อันนี้มันหลุมใหญ่เลยใส่สองเม็ดแต่ต้องไม่ม่แยกอีกไม่แยกพวกที่อันละอันแยกแยกนไงแยกกันนี่ไงปลูกกันเดียวเป็นปลูกอันเดียวทำลองเป็นเป็นไม่มีตายถนนไม่กิน นี่ดึงไว้ยังเงี่ยวางไ 2, 3, 4, ว้สองวันสามวันยังไม่ตายดิอ่ะไว้เฉยๆกินอะ่ะบางบางแปลงเขาจะใส่ลุมหนึ่งอะ่ะหกเม็ดเม็ดผาเม็ดหกเม็ดทีนี้เวลาเวลาแยกนะ่ะอัตราการอัตราการการเกิดนะ่ะมันยากมันหลากมันพันกันลักษณะวิธีการเพาะนี่เขาจะเขาจะไม่ให้เม็ดมันชิดกัน ให้ห่างๆกันนี่จะห่างกันดึงก็ได้จะถึงใส่หลายเม็ดไดเขาจะเลียงเม็ดเลียงเม็ดอย่างนี้เวลาหลากมันออกมันหลากมันจะไม่พันกันบางคนบางคนวางเม็ดซ้อนกันอย่างนี้เวลาดึงออกหลากพันกันต้นไม่แข็งแรงแต่เนี่เวลาเองดึงหลักมันจะไม่พันกันทีนี้เวลาเองลงดินแล้วมันมันแข็งแรงเหมือนหลากเขาไม่ขาดถ้าใส่หลายเม็ดอ่ะเองพยายามไปบอกใส่เม็ดเดียวไม่ได้หรือว่ามันใส่เม็ดเดียวก็ได้ลุ่มลุมหน่อยใส่เม็ดเดียว ง้นจะใส่เม็ดเดียวตัวนั้อ๋อขนาดทีขนาดของนีขนาดคงกว้างคงขาดคือนี่ใส่สองเม็ดจะไม่มีปัญหาเขาเม็ดก็ต้องว่าห่างหน่อยจ้ะเนี่ยจะอยู่ลักษณะนี้จากคนละมุมอ่ะแลางแยกมาหลากจะไม่พันกันไม่ขาดหลากไม่ขาดถ้าใส่จะใส่ซ้อนกันแล้วลากเม็ดมันติดกันเวลาหลากมันออกควยกันนี่ไงล่ะเวลาดึงออกมาบางทีก็ตุนขาดดึงรลากขาดดึงการเจริญตืบตัวก็ไม่โอเคะ เหมือนคนพิการเวลาปลูกอย่าบีบไม่บีบค่ะคือวางเฉยๆแค่นี่เวลาเองหลดน้ำน้ำงอชิขาเดี๋ยวหลากเขาก็ขย้ายออกไปหายกินเองเขาอย่างนี้เวลาจะให้ปุ๋ยให้ยังไงมันดูดูจากอาการว่างามไหมถ้าไม่งามก็คือใส่ปุ๋ยเพิ่มใส่ปุ๋ยข้อเพิ่มแล้หยอดยอดตึมหลุมเนี่ยหยอดหดนิดเดียวหลุมหนึ่งกับประมาณช้อนเด็ด อยแรปน้ามีปะหรือว่าน้ากันน้าธรรมดาเนี่ยน้าธรรมดาม่าแต่งรีๆเลยนะน้าธรรมชาติมืดลูกยากมากไหนไหนักฝนฝนฝนไม่ต้องคุยกันเลยฝนแม้แต่ในโรงเรียนก็ไม่ได้ทำไมมันความชื้นเข้ามาแล้วมันลายหมดเลยมันไม่ใหญ่ถ้าเป็นพักกาดแก้วอย่างงี้ก็มีหอคือจะลายแบบใบเบยนี่ลายถึงยอดหน้าหนาวนี่ปลูกง่ายแต่เสียอย่างเดียวหนอนหลาย นอนมากนอนแกคือกลางมุงกลางมุงก็ไปอยู่มันมาไงน,อน,นอนมันไข่ไต่ดินน้อนบางชนิดอ,อย่างนอนนังเหนียวเนี่ยมันไข่มันเป็นน,กน,นักแด้เป็นนักแด้อยู่ในดินเลยแล้วแก้ปรางไงนอนเขียนกับจับใส่ดูแลอยเอาใส่ดูแลกลางคืนกับส่องอกลางคืนกับส่องม,มันจะออกหากินกลางคืนกลางวันจะไม่ออกหากินเราจะขุดอยู่ไต่ผาไต่อะไรนี่แหละ เป็นกลางคืนเนี่ยซองเลยแดะเดินกินเลยยังวัจะเจอนุข้างกับนี่กับหมอกแรงๆเน่ยจะเป็นเนี่ยเป็ลูกล่างนะมืนะความชื้นเยอะกิดความชื้นเยอะ่ลานเป็นอย่างนี้หมดน้ฝนนี่ไปถึงยอดถึงนี่เลย เอเอตัวนี้คือว่าเป็นเขายังเป็นเป็นเป็นไม่เยอะเท่าไรเพราะว่าเขาพักเข,า,ขายังไม่ทันได้อยู่มากที่นี่มันไม่ค่อยโอเคเลยไมทัลเวลาส่งเองก็แต่งออกเยอะแบบไม่ได้น้ำนักเลยอะ่ะแตง่งนเนี่ยยังลายงี้ก็ไม่ได้แตง่งมีลายจุดนึงก็ไม่ได้เนี่ยเนี่ยจนผิดก,กันเหล,หลือขนาดนี้เรีว่าส่ะก่อนเลไม่มีแบบแตนิดเดียวคือว่าพักของเองมันมันเป็นพัก ตั้ห้างเพักเองมันได้หลับใบออร์แกนิกหลับใบซื้อด้วยไงก็คือตรงพิถีพิถันเร่องเร่องพักคือว่าตรงมีคุณภาพงั้นหนาฝนได้แทบจะไม่ได้เไม่ไดนะก้ก็ฉันถึงบอกว่าไม่ดีคือไม่ขายว่เธอไปมันถึงมีปัญหากันเลยมากพักจะเสียเยอะสารทุนเสียได้เยอะได้ก็ได้น้อยมีแค่หนาวแต่แค่น้ำค้างแค่แค,แค่แค่น้ำหมอกน้ำค้างแรงๆไม่กี่วันขนานี้ก็ถือว่ายังไม่ทันได้อะไร แต่งออกเดียวเราต้องแต่งไปให้แต่งเรียบ้อยไปถึงพรมแผ็กเลยขนาดเป็นกันนี่ก็ยังตรงเอาออกเนี่ยจุดเป็นจุดนิดนึงก็ตรงเอาออกเพราะว่าถึงเองเองเอาไปนี่กันนี่ก็ไม่ได้หล่อหมดทนานี่ครับมันสมบูรณ์มีปัะหาาสมบูรณ์ก็ไม่มีปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ก็เดยเขาถือว่าไว้แต่งเองแต่งไปแล้วไม่ได้ทำนี่จักเองกิส่งไปขายทด้ไหมไปมันก็แพ็กไม่ได้